สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปเจอคลิปของพี่ไบค์ทิคเคิลนะครับที่พี่เขานอนแอบบนตึกเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้สไนกันด้วยนะครับ ผมก็เลยอยากจะคิดว่าลองมาทำในแบบของผมดูดิว่ามันจะได้กับเขาหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการนอนแอบในวิธีของผมเนี่ยจะเนียนและได้สไนอย่างพี่ไบค์ทิคเคิลหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
夢で乾くもがあなたはこんな不安なことも振り払ってく。眠る小さな想い広がりだって。
น็อต
อืม
มีอยู่ในเกมไหมเนี่ย
อยู่ พับจอไม่ได้
เฮ้ยมีคนลงน็อต แปดห้าแปดห้าแอบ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  น็อตแปดห้า เห็นไหมน่ะ
เป็น
อืม
รู้ทำไมกดไมค์พูดไม่ไม่ให้มันดิ้นหนี แล้วไม่แอบน็อตไม่แอบกูแอบละ ไอปอนออกไปตอนนี้เออเข้ามาเข้ามา
เต็มออกมาแล้ว
ไอ้น็อตตีปอนดิชุดเต็มชุดเต็ม
กูเกิดพี่เอ้ยเดี๋ยวมาเพียบเลยเฮีย
เออนอนแอบว่ะหาที่นอนแอบหาที่นอนแอบเลยไอ้ไอ้ปอมนอนแอบมันไม่ได้เอาแบบให้มันขึ้นมาบนตึกแล้วแบบนี้เลย ให้มันแบบเดินเดินเล่นบนตึกไปก่อนอะ
ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ
หาที่เนี่ยตรงมุมตึกนี้ก็ได้เนี่ยเออมุมมุมหน้ากูเนี่ยเห็นไหมน่ะ เออ
รับตีด้วย
เออเดี๋ยว ปอรับตีดิ
แน่กูไปกดปั๊มยาอีก
อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนจะคุยกันไว้นี่นะเธอบอกว่าเธอนั้นเลือกเขาและไม่มีวันกลับมา
น็อตเป็นเฮียน็อต
อ้าวเฮ้ย
หาที่แอบก่อน
กูว่ามันเห็นมึงแน่เลยว่ะน็อต
ไม่เห็นหรอก
มันเนี่ยจะเห็นกูนี่แหละขาวโพลนมาเลยเนี่ย
ไม่รู้มันไม่เห็นกูแน่นอนแล้วมันขึ้นมาหาน็อต
อืม
โคตรเนียนอะ <laughs> น็อต
คานไปอยู่กับไอ้เคนได้ไหมเนี่ยเฮีย
ไม่ได้ ตรงนี้สงวนสิทธิ์น็อตขยับมาอีกเดี๋ยวมานอนตรงกูแหละมาเด้ในเมืองเว้ย
ได้ดิ
ในเมืองเว้ยมาแดงเว้ยมาแดง ไอ้เหี้ยอยู่จนเช้าแล้วเนี่ย ดีละ
เออ
แม่กูสไนไปชาร์จมึงเหรอ
เออ
สไนแน่นะ ได้หมดอ่ะ มึงก็ไม่ต้องใช้สไนดิโง่โชว์โชว์ควายอีกอะ อ้าวเฮ้ย
เขมร เขมรนี่กะ
เฮ้ยแม่งอะ เย็ดได้เด้อโหยเฮียนี่แม่งทารุณกรรมไอ้สัตว์อ้าวเฮ้ย
หัวร้อนหัวร้อน
โอ้โหไอ้เฮียน็อตมันจะเช้าแล้วมันมองเราเห็นนะเว้ยถ้าหมูเราเรานอนอะตอนกลางคืนมันยังมองไม่เห็นนะเว้ย
อืม
แม่งเดินรอบมึงจะให้เดินรอบตึกเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหนมันอยู่ไหนแล้ววะกูมองไม่เห็นวะ
อยู่ข้างบนน่ะอยู่แถวๆนั้นแหละ
ตรงไหนตรงเนินอะตรงเนินดินอะ
มองไม่เห็นวะ
ไม่เห็นละบ้าอะไรที่ไม่เห็นยังไง
อยู่ไหนอะ
ขาวขาวเหลี่ยมๆอะ
ตรงไหนวะ
ยังไงขวามือเลยอ่ะบนบนเนินเลยโล่งๆเลยเคน เห็นยัง
เจอละ
เออคนหนึ่งอ่ะ เฮ้ยเคน
ไม่เห็นเราแล้วนี่หว่า
ไม่เห็นไม่เห็นนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
กูเล็งชื่อมันอยู่เนี่ย
ชื่ออะไรวะ
P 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 P
มีคนเกิดมาตรงตรงนี้ตรงไหนวะ
ทำไงดีวะไอ้เหี้ยมีเจอสไนอีก อุตส่าห์เจอที่แอบสุดยอด เพื่อนมีสไนมีสไนอยู่ข้างบนไปไปชาร์จมันไปชาร์จมัน ไปชาร์จมันไปชาร์จมันเออไปเลยไปเลย
เฮียหมอก
เอาไปชาร์จเราเออไปเลยนั่นน่ะเห็นป่ะน่ะเห็นป่ะน่ะสไนอ่ะ เจ้าเจ้า แขนหลงไอ้เหี้ย
อุ้ยเคนไอ้เฮียแคนลง ซัดแคนลง
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
ตรงไหนวะแปะหน้า
เออเออหวัดดีหวัดดี หวัดดีครับหวัดดีครับ
มีหินมีปะ
เดี๋ยวเจอ
ใครเรียกชื่อกูวะ ใครใครใครเรียกชื่อผมวะ
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
ไอ้
เดี๋ยวข้าว
เคน ไอ้เคนไอ้เหี้ยยิงเกอร์ไอ้นักกูไม่รอดว่ะ
โอ้ยอย่าเลยฮัลโหลไม่เอา
เคนกูไม่ไหวละ
ไอ้เหี้ยรู้จักกูว่ะไอ้สัตว์ เอ้ยเอ้ย ขยับเอากระเป๋ามาให้ตรงกู อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา
บอกไปเอาสไนด์ดิไปเอาสไนด์ตรงไอ้เนี่ย
เราไม่มีปืนอย่าขึ้นมา ไอ้เหี้ยรู้จักกูได้ไงวะ
ก็ดูคลิปมึงไง
วนมาขึ้นมาแล้วไอ้ปอน โอ้ย
โห
แอบแอบแอบเลยแอบเลยอย่างงี้
เหี้ย
อุ้ยสไนด์ ไอ้น็อต
ฮะ
สไนด์
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเกิดแล้วตัว
รอดิป่ะรอดิป่ะพี่เกณฑ์รอดินะ
อย่าอย่าอย่า
ไม่ไม่รอมันดิรอมันดิ
เราไม่มีเออเราไม่มีเต็ม อุ้ย อุ้ย
โคตรเยอะ
เฮ้ยน็อต
เฮ้ย
เฮ้ยเอาได้นะน็อตสไนด์อ่ะ
เอาล่ะ
เฮ้ยเหลือตัวเดียวน็อตสไนด์เหลือตัวเดียวน็อต
เอาล่ะ
ไอ้เหี้ยน็อตมันไม่ตาย
โอ้พี่เคนพี่
โอ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
น็อตมันไม่ตาย น็อตกูแอบที่เดิมละ
เออของพี่เนี่ย
ไอ้น็อต
มันตายกันหมดเลย
อะไรของพี่พี่เคน
โอ้ยน็อต ไอ้น็อต โอ้ยโอ้ยเหี้ยโคตรเยอะ โอ้ยโอ้ยกูแตกแล้วเพื่อนเออนั่นแหละศพกูศพกูนั่นแหละ โอ
โอ้พี่เค้น
ย เอ้ยกูยังไม่ตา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 ยโอ้ยเหี้ย
ถ้ามันตายนะเมื่อกี้ เดี๋ยวลงไปใหม่ด้วยวะ
ไอ้สไนป์มึงทำกูแสบนัก
อัดคลิปดิพี่เคนอัดคลิปดิ
กูอัดอยู่ โอ้โห
โคตรจบ
เฮ้ยไม่เอ้ยยังไม่เห็นกู ไอ้ยังไม่มันไม่ตายวะ อุ้ย
ไก่
ออกไปกูไม่ได้อยู่ตรงนี้กูไม่ได้อยู่ตรงนี้ อุ้ยไอ้เหี้ยดอกไปเดทได้กูอ่ะเพื่อนเอาไม่ใช่ไอ้สัตว์ เฮ้ยมันนอนดิสสไนนอนดิสเอาไม่ดิสอุ้ย
ใครวะเนี่ย เอ้า
มึงทำกูแสบนัก ไอ้สไน ไอ้เหี้ยกูเอาลูกซองอัดหน้ามันมันไม่ตายวะ
มาวินมั้ง
ไอ้เหี้ยอุ้ยมันลงมาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยมันไปแล้วกูเกือบได้สไนแล้วมันอยู่ตัวเดียวเองอะ
มึงไม่ยิงมันนะ
ไอ้เหี้ยกูยิงไปสองนัดแล้วว่าลูกซองอัดไปแม่งไม่ตายเหี้ยไอ้ปามี bandage ปะ อุ้ย
ไม่มีกูก็จะตายเนี่ย
ปอม bandage หน่อย
มีวี เอส อยู่ กูไม่มีกูไม่มี
ไม่ใช่ วีเอส ไม่ใช่ วี เอส ปอน
อะไร
ฆ่ากูดิ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้เมื่อกี้แสดงว่าไอ้น็อตยิงมันไม่โดนแน่เลย
โดนดิโดนเต็มๆเลยพี่ก็ศูนย์อะ
เออฆ่าเฮียอะไรล่ะ มึงบอกให้กูฆ่ามึงมึงยังอยู่ในตี้กูได้ไอ้เคนหลังเกิด
กู กูเนี่ย กูเนี่ยโดนเต็มๆเลย
อ๋อนี่ไงน็อตมา เคนระวังเคนอย่ายืน
ดูกูเอาลูกซองอัดมันเลยด้วย
อุ้ยเฮีย วี เอส โอ้ย ไม่ใช่ วี เอส
ไอ้เหี้ย
ก็จบไปแล้วนะครับแหนเป็นการแคมป์สไนที่ fail มากเลยนะครับผมต้องยกนิ้วให้พี่ไบร์ทเลยนะครับที่พี่แกเนี่ยแนบเนียนแล้วก็โชคดีมากนะครับที่ขึ้นไปและได้สไนเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่สนุกอยากจะกดติดตามนะครับก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย